โอเคมานะ Extra Mode ลุย โอเค รอบที่แล้วผมเคยโพสต์ลงในเฟซว่าจะเล่นโหมด Ghost Survival เล่นไล่ตามว่าเล่นตาม ลำดับที่ตัวเอง หมายเลขไว้นะ ในเรื่องแรกครับของกันเคนโด ลุย อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าคือแบบ ตายหลายรอบมากอ่ะคือแบบเชี่ยคือ ตายจนไม่รู้จะตายยังไงแล้วอ่ะ มาลุย เอานะครับเล่นไม่เก่งนะบอกไว้ก่อน <laughs> พาตายรัวๆเลย โอเคเดี๋ยวจัดสัมภาระก่อน ลูกซองก่อนเลยระดับนี้มีลูกซองแล้วอยู่ในมือ ไป เบี่ยงไปทางขวา เข้าซ้ายไปเลย อยากตามก็ตามป้า ถ้าคิดว่าได้ มาอันแน่เจอถังแก๊สละ3 2 1ไป ตูมตามครับมาลงไปเลย ดูดิว่าจะตายอีกรอบไหม ไม่รู้ตายกี่รอบแล้วเนี่ยเล่น <laughs> นี่แค่3ดาวอ่ะ อุ้ยยืยยืยยืย อุ้ยเชี่ย เอาแล้วแม่งเล่นกูแล้ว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 อ้าวรอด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  เฮ้ย โอเคแก๊สระวัง ตัวนี้ติดพิษ คอมบาย ลูกซองล้วนๆแล้วจังหวะเนี้ยลูกซองล้วนๆแล้ว คอมบายไป ไปลุย สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับ ดอกที่สอง ดอกที่สาม ใส่แม็ก3 2 1ลุย ไม่สนใจช่างมัน ให้มันตันนะให้มันสตันก็พอ ลุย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  นี่เราเอาอะไรเอานี่ อย่างแรกก่อนเลยแฟตไป มานี่มาลุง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 มานี่ลุง ลุง ตามผมมานี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาผีมาผีมาผีทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่จะไปจูบเสาทำไมลุงมานี่นี่ทางนี้ทางนี้มาผีมาผี มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับโอ้ยเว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 ้ยมามามาครับมาครับทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ เอามานี่ครับ มาครับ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 ทางนี้ทางนี้ครับลุงมาทางนี้ครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ เบี่ยงไปเลย แล้วก็ระเบิดแบบอาหลงเจ็ดที่ <laughs> อันเนี้ยคือถ้ากดตรงเนี้ยกดตรงลิฟต์อะมันจะฟื้นมาไงมันจะฟื้นมาทางนี้หมดเลยไง <laughs> เลยเล่นอย่างนี้เลยตายหลายรอบแล้วไงเลยรู้ว่ามันจะโผล่มาตรงไหน ไปลุย โอ้ยแล้วไงติดเชื้อละ ลุย บายกัน นี่แน่ อะไรล่ะ Spark Shot ไป Spark Shot มานี่ เฮ้ยเอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ยตกแม่งเลย เหี้ย สวัสดีครับ การพิษ อะไรอีกเนี่ย คอมบาย ลุย ตรงนี้เราจะเจอลีเอ้ยจีลีอะไรนะจีร่างอ่อนนะตรงนี้จีร่างอ่อนตรงนี้จะเจอตู้หมักฝรั่งผมก็จะเล่นทริคประมาณนี้ว่า นี่ จะเอา เอ้ยทิ้งนี้ไปกว่าทิ้งกระสุนไป อันนี้ผมเล่นแบบไม่ได้ทำเวลานะ ไปเรื่อยๆ ขอช้าแบบมั่นใจอ่ะคือเราไม่ได้มันแบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นไง จับไปเลยไม่มา ไป ยิ้มให้กล้องหน่อยเพราะเจอแฟลช โบ๊ะเขาให้ เหวี่ยงมวยไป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  ตรงนี้จะเจอ อะไรวะ <laughs> เจออะไรเดี๋ยวก่อนลืมไม่ได้ไม่ลืมอ๋อใช่ตรงนี้ตรงแถวจะเจอฝูงย่อมย่อม 4-5 ตัวตรงนี้เราก็จะ เอากระสุน spark shot มา นี่ตรงนี้เฮ้ย เดี๋ยวก่อนลืมจัดสัมภาระ นี่ไป ฟัดโลด้ารอบที่3แล้วก็ หยิบมาเลย หยิบมา หยิบมา นั่นแน่นั่นแน่ เฮ้ย จะเอ๋สวัสดีครับ4ตัวขอแล้วกัน1นัด1วิญญาณ1วิญญาณ1วิญญาณ เฮ้ยลั่นลั่น ลั่นใกล้ไหม เจอตรงนี้อีก4ตัวตรงนี้2ตัว ลูกซอง ลูกซองมันนี้ ช้าแต่มั่นใจขอโทษนะที่ช้า <laughs> เล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่งเขาขอโทษที่เล่นไม่เก่ง เอาละเราเจอซอมบี้นี่ครับ ว่าจังไหน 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 ว่าเชี่ยอีกแล้วติดพิษ แม่งเอ้ย มา ช็อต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 อ่ะเด็กเบรกแดนเบรกแดนไป ไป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  อะไรมึง ให้ไกลไกลไปไกลไป <laughs> โอ้ยจะบ้าตายติดพิษอีกกู <laughs> โอ้ยที่เงียบนี่คือแบบอึ้งไง โอ้ยอะไรกันเนี่ย ไป เย่ เชี่ยกว่าจะผ่านแม่งตายหลายรอบอะต้องรู้พลิกแล้วอะ เย้ เท่าไหร่เอ่ยน่าจะเกิน10 นาทีอะเพราะว่าเล่นแวะนู่นแวะนี่11อ๋อ ธรรมดาไม่ได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ คือเรา speedrun ไม่เก่งคือวิ่งปุ๊บโดนกัดวิ่งปุ๊บเราจับทางพวกมันไม่ได้ไง อะไรเนี่ยเขามีอะไรให้ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ ยมีแพะหน้ากากเสือ อะไรอะและโคนเหี้ยอะไรเนี่ย พอขอบคุณครับที่สละเวลาอันน้อยนิดมาดูนะครับขอบคุณมากครับ